สุชยมังคะเลอปาลาชิตาปัลลังเกสีเสปะทวิโปคะเลอภิเส เกสัพพพุทธานังอาคาปะโต ปะโมทติสุนังคาตังสุบังคลังสุปะหาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโห โต จะสุยิงทังพรหมจาริสุปทาขีดังกายกรรมังวาจากรรมังปทาขีนังปทาขีนังมโนกรรมังปณิทิเต ปทาขีนาปทาขีนานิกาตวานลพันตาเท ป ทาขีเน
สาธุดังๆ
สาธุ สาธุ สาธุ
เรานารูปลักษณ์จักรพรรดิ องค์สุดท้าย แล้วก็จะมีองค์ต่อไปเรื่อยๆ น้อมไปที่หลวงปู่น้อมกำลังจักรพรรดิ ไตรสรณาคมบารมีโพธิสัตว์ รูปลักษณ์ที่เราสร้างขึ้น ที่หลวงพ่อสร้างขึ้น ตั้งแต่อดีตชาติถึงปัจจุบัน แผ่ไปทั้งสามโลกธาตุ โลกโอปาติกะมนุษย์และสัตว์ทั้งหลาย ที่ยังเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏเนี่ย สิ่งที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกันเรา เราอธิษฐานอะไรไว้นะ แผ่ไปปรับภพภูมิส่งวิญญาณ บริเวณนี้บริเวณใกล้เคียงบริเวณใกล้ไป ญาติก็ดีไม่ใช่ญาติก็ดีรู้ก็ดีไม่รู้ก็ดี มารับบุญนะกุศล กับเราทั้งหมดนะ ขอบารมีท่านเปิดโลกธาตุนะ มันมีหลวงพ่อ เปิดมนุษย์สัตว์วิญญาณ ให้เขารู้ว่าท่านคือใครอดีตปัจจุบันและอนาคต และเราคือใครด้วย แผ่ไป ขอสะเทือนนะ สัพเพ
พุทธา สัพเพ ธัมมา สัพเพ สังฆา ภาลาป ตาป เจกานันจายังพลัง อาราหันตานันจาเต เชนะ ราคังพันธามิสัพพโส สัพเพ พุทธาสัพเพ ธัมมาสัพเพ สังฆา ภาลาป ตา ป เจกานันจายังพลัง อาราหันตานันจาเต เช นะ ราคังพันธามิสัพพโส สัพเพ พุทธาสัพเพ ธัมมาสัพเพ สังฆา ภาลาป ตาป เจกา นันจายังพลัง อาราหันตานันจาเต เช นะ ราคังพันธามิสัพพโส พุทธังอธิฐามิ ธัมมังอธิฐา มิ สังฆังอธิฐา มิ
เอากราบพระ พุทธัง
ชีวิตังเม ปุเช มิ ธัมมังชีวิตังเม ปุเช มิ สังฆังชีวิตังเม ปุเช มิ พุทธังวันทามิ ธัมมังวันทามิ สังฆังวันทามิ ครู อุปัชฌา อาจาริย คุณังวันทามิ มาตาปิตุ คุณังวันทา มิ พระไตรสิกขา คุณังวันทา มิ
อายุวันโนสุขังสะตัง
สาธุ
เฮงเฮงรวยรวย
สา
รวยรวยเฮงเฮง
สา